ความสำเร็จทุกท่านครับผมโทนี่ภาสกรผุยพงศ์ ผู้อำนวยการฝ่ายฝึกอบรม ประจำสโมสรพลังรมิตาครับมีความยินดีครับวันนี้ที่จะมาแบ่งปันประสบการณ์ทางด้านออนไลน์นะครับประสบการณ์ที่จะนำพาทุกท่านครับไปสู่ความสำเร็จได้ด้วยการใช้ระยะเวลาไม่นานนะครับและใช้เครื่องมือที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดในปัจจุบันนี้นั่นก็คือใช้อินเทอร์เน็ตนะครับในการ ทำตลาดออนไลน์นะครับ กับหัวข้อออนไลน์ออนรวยรวยด้วยออนไลน์สไตล์สโมสรพลังรมิตาครับ เรามาดูกันนะครับ ในปัจจุบันนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปเนี่ยนะครับเมื่อก่อนครับเราจะรับทราบข่าวสารรับรู้อะไรใครเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับบางทีเราต้องใช้เวลา ช่วงระยะเวลาที่นานมากนะครับอาจจะใช้ช่วงระยะเวลาที่นกพิราบบินมาถึงตัวทุกท่านนะครับอาจจะใช้เวลาเป็นหลายวันที่จะต้องรอทหารเดินข่าวสารนะครับมา ถึงหูกับทุกท่านนะครับหรือใช้ไปรษณีย์นะครับกว่าจะปั่นจักรยานไปถึงท่านเนี่ยนะครับอาจจะต้องใช้ระยะเวลาที่ ยาวนานมากกว่าจะรู้ข่าวนะครับ บางทีใช้เวลาเป็นเดือนทีเดียวนะแต่ในปัจจุบันครับโลกที่เปลี่ยนไปนะครับข้อมูลข่าวสารที่เราได้รับทราบเนี่ยเกิดขึ้นที่มุมโลกตรงไหนก็แล้วแต่ครับเราจะรับทราบได้ภายในไม่กี่วินาทีนะครับเพราะฉะนั้นโลกในปัจจุบันต้องยอมรับครับว่าเทคโนโลยีมันทำให้โลกนี้เปลี่ยนไปเป็นแบบวินาทีนะครับไม่ใช่เป็นวันเหมือนแต่ก่อน เพราะฉะนั้น นี่แหละครับคือสิ่งที่น่าสนใจ สิ่งที่ท่านเห็นที่อยู่ในภาพนี้นะครับก็คือเป็นระบบโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับหรือสังคมนะครับออนไลน์ ที่เรียกได้ว่าถ้าพูดง่ายๆคือภาษาบ้านชาวบ้านทั่วไปนั่นคือ เพื่อนของเพื่อนนะครับที่เราทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆคนหนึ่งนะครับมีเพื่อนเป็นร้อยเป็นพันคนนะถ้าเราไปรู้จักกับเพื่อนคนนี้นะครับก็คนนี้ก็จะแพร่กระจายไปมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น นี่แหละครับคือสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจและเป็นสิ่งที่นำมาปรับประยุกต์ครับในการใช้ในการทำการตลาดออนไลน์ได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นท่านจะต้องปรับตัวเพื่อจะรับกับสิ่งนี้ให้ได้นะครับท่านจะต้องปรับตัวอะไรบ้างในปัจจุบัน อย่างข่าวนี้นะครับโอ้โหผมดูแล้วก็น่าสนใจมากนะฮะ ข่าวนี้ได้มาจากกรุงเทพธุรกิจออนไลน์นะครับคุณย่า Facebook นะ ไม่น่าเชื่อนะครับคนในประเทศอังกฤษเนี่ยนะครับ ในปัจจุบันครับผู้สูงอายุเนี่ยในโลกของเราเนี่ยจะมากกว่าเด็กที่เกิดใหม่นะครับโดยรวมเลยนะครับโดยเฉพาะประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างอังกฤษอเมริกาญี่ปุ่นนะฮะหรือแม้กระทั่งที่เกาหลีนะครับ อย่างในกรณีศึกษาที่น่าสนใจคือคุณย่า Facebook เนี่ยนะครับเกิดที่ประเทศอังกฤษนะฮะ โดยมีงานวิจัยนะครับก็คือว่ากลุ่มคนคุณย่าคุณยายเนี่ยอายุ 55 ปีขึ้นไปนะครับ จากการ ทำการวิจัยนั่นคือ ผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า 55 ปีนะครับ ก็สำรวจมากถึง 2,000 คนนะชอบเข้าไปในโลกของออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไปดาวน์โหลด วิดีโอฟรีดูวิดีโอใน YouTube นะครับหรือว่าจะไปแชทกันนะครับหรือว่าจะมีปฏิสัมพันธ์กันโดยการคอมเมนต์หรือการอัปโหลดรูปภาพนะครับใน Facebook หรือว่าในโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยนะครับเป็นที่น่าสนใจทีเดียวนะนี่คือกระแสที่เกิดขึ้นจริงนะครับใน ประเทศ อังกฤษนะครับนี่บ่งบอกอะไรนะครับอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเราไม่มีการปรับตัวนะครับเราก็จะเป็นคนที่ เรียกได้ว่าไม่ทันกับโลกที่มันเปลี่ยนไปนะครับถึงแม้ว่าเราไม่เรียนรู้วันนี้เรานั่งอยู่เฉยๆกับบ้านนะครับเราก็ยังเหมือนกับถอยหลังเพราะว่าโลกมันหมุนไปทุกวัน นะเรานั่งอยู่เฉยๆโลกหมุนไปเราก็ถอยหลังกลับมานะครับนั่นก็คือสิ่งที่ ทำให้ทุกท่านเนี่ยจะต้องเรียนรู้เรื่องของการเปลี่ยนแปลงของโลกให้มากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องระบบ IT ระบบออนไลน์เนี่ยนะครับน่าสนใจทีเดียว อย่าเหมือนกับคุณย่าเห็นไหมครับคุณย่าเขายังเล่น Facebook เลยนะครับ เอาละครับมาดูครับว่าเราจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะครับท่านทั้งหลายนะปัจจุบันครับเมื่อก่อนเราพูดถึงปัจจัยที่สำคัญของเรานะครับมี4ปัจจัยถูกต้องไหมครับมีอาหารยารักษาโรคเสื้อผ้าที่อยู่อาศัยนะครับแต่ปัจจุบันครับเรามีปัจจัยที่เพิ่มมากขึ้นตามความจำเป็นที่เปลี่ยนไปนะครับนั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นปัจจัยที่5รถยนต์นะปัจจัยที่6ในปัจจุบันนี้นะครับต้องยอมรับเลยนั่นก็คือ อุปกรณ์ IT นะไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กสมาร์ทโฟนนะครับ iPhone BlackBerry นะครับหรือว่า สมาร์ทโฟนตัวอื่นนะครับรวมไปถึงแท็บเล็ตนะครับแท็บเล็ตเนี่ยก็เป็นอุปกรณ์ที่ทุกคนเนี่ยนะครับ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมี นะซึ่ง เดี๋ยวจะบอกนะครับว่าเพราะอะไรเราถึงจำเป็นนะครับ นี่แหละครับ การเตรียมตัวของเรานอกจากเราจะต้องเตรียมตัวในปัจจัยที่6อย่างที่ผมกล่าวมาแล้วนะครับแน่นอนครับท่านจะต้องมีโน้ตบุ๊กท่านจะต้องมีสมาร์ทโฟนนะครับอยู่ในมือของท่านนะครับและสิ่งที่จำเป็นอย่างมากนะครับต่อมาก็คือเรื่องของเมื่อกี้เป็นเรื่องของฮาร์ดแวร์นะครับเรื่องของ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับแต่เรื่องของซอฟต์แวร์ เป็นเรื่องของสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้นั่นก็คือการใช้ให้เป็นนะครับผมได้ตั้งคำถามครับหนึ่งคุณมีอีเมลหรือไม่นะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ นะ คือ อีเมลเนี่ยอะไรก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Gmail Hotmail หรือว่าเป็น Yahoo ก็ได้อันนี้ท่านจะต้องมีนะครับมีแล้วก็ต้องใช้ให้เป็นด้วย นะครับ ซึ่งใครที่ใช้ไม่เป็นนะเดี๋ยวผมจะมีการเปิดคอร์สสอนรายละเอียดตรงนี้ให้นะครับอันนี้ ผมจะพรีวิวให้ฟังก่อนนะครับถ้าใครมีแล้วโอ้โหผมแสดงความยินดีด้วยนะครับแล้วก็มันจะเป็นการง่ายขึ้นในการที่เราจะเรียนรู้ร่วมกัน ในเชิงของการที่นำ อีเมลเนี่ยไปใช้ประโยชน์ทางการตลาดออนไลน์นะครับ 1 อีเมลมีไหมนะครับผมจะตั้งคำถามนี้ 2 Facebook มีหรือยัง ถ้ายังไม่มีรีบไปสมัครนะครับรีบไปสมัครถ้าสมัครไม่เป็น เดี๋ยวเราจะสอนให้นะครับเดี๋ยวเราจะสอนในส่วนนี้ให้นะครับเพราะฉะนั้นคำถามนี้ น่าสนใจนะครับมีอีเมลไหมมี Facebook ไหม2อย่างนี้ท่านจะในส่วนของซอฟต์แวร์ท่านจะต้องมีครับแล้วก็ต้องใช้ให้เป็นนะครับเอาละครับ เรามาดูนะครับว่าทำไมเราจำเป็นต้องมี Facebook นี่คือสถิตินะครับนี่คือสถิติที่ ตรวจเช็คนะครับตั้งแต่เดือนเมษายนปี 2009 นะครับปี 2009 ก็ประมาณ 2-3 ปีที่แล้วนะครับมาถึงเมษายนใน ปีถัดมานั่นคือปี 2010 นะครับอันนี้แค่ช่วงเวลาแค่ปีเดียวเท่านั้นนะครับคนใช้ Facebook ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ เมื่อปีที่แล้วไม่ใช่ปีที่แล้วขออภัยด้วยนะครับเมื่อปี 09 เมษายน 09 นี่ 409,678 คนนะครับ แต่พอมาผ่านไปแค่ปีเดียวนั่นคือเมษาปี 10 นะครับเพิ่มมาเป็น 3 ล้านกว่าคนนะครับโอ้โห จาก 400,000 มาเป็น 3 ล้านเนี่ยนะครับมันเยอะทีเดียวนะมันกระเด้งขึ้นเยอะทีเดียวมันอัพขึ้นเยอะเลยนะเพราะฉะนั้น ผมกำลังจะบอกอะไรกับทุกท่าน ผมกำลังจะบอกว่านี่แหละครับคือสิ่งที่น่าสนใจนี่แหละครับคือกลุ่มเป้าหมายที่ ผู้มุ่งหวังนะครับที่ทุกท่านจะสามารถไป เขาเรียกว่าอะไรไปควานหาได้นะครับใน Facebook นะ3 ล้านกว่าคนทีเดียวนะครับนี่คือกลุ่มเป้าหมายของท่านนะครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้ ผมถึงบอกว่าท่านจะต้องมีเรื่องของ Facebook นะครับเพื่อจะเป็นการขยายโอกาสในการที่จะได้ผู้มุ่งหวังที่มากขึ้นนะครับ ใช่แล้วครับนี่ผู้มุ่งหวังที่มากขึ้นก็มันขึ้นอยู่กับการเรียนรู้ของท่านนะครับ เมื่อก่อน เขาเรียกว่าอาจารย์กมลเวชจะบอกใช้คำว่าระบบโอสคูนะครับเราจะต้องมีการ list รายชื่อ หาพ่อแม่พี่น้องหาเพื่อนเก่าหาคนที่เรารู้จักหาคนข้างบ้านแต่สูตรนั้นเนี่ยบางทีใช้ไปแล้วมันหมดแล้วมันไม่มีแล้วนะครับคือไปแล้วไปอีกไปแล้วไปอีกไม่รู้กี่รอบนะครับจนเขาไม่อยากจะต้อนรับเรานะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ระบบใหม่นั่นคือเรียกว่า New School นะครับนั่นคือใช้ระบบออนไลน์นะครับในการทำนะครับเพื่อที่จะดึงผู้มุ่งหวังกลุ่มใหม่ๆที่ จะ เข้ามาสู่ในเครือข่ายของท่านนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆนะผู้ที่ประสบความสำเร็จนะครับที่ ทำนรมิตาเนี่ยนะครับยกตัวอย่างเช่นน้องบ๊อบนะครับท่าน WD บ๊อบปรัชญาปุรลาเนี่ยนะครับก็เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของออนไลน์นะนั่นก็คือต้นสาย ที่น้องบ๊อบได้มาเป็นผู้มุ่งหวังนั่นก็คือมาจากภาคใต้เนี่ยนะครับนั่นคือใช้ระบบออนไลน์ในการ ทำนะครับ นี่ก็คือเป็นสิ่งที่น่าสนใจทีเดียวนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพมากๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นท่านจะหาผู้มุ่งหวังที่ มากขึ้นนะครับได้มากขึ้นท่านจะเปิดมิติใหม่นั่นคือ ท่านใช้ระบบออนไลน์นะครับในการทำ